สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณสองทุ่มเนาะพี่น้อง อยู่หม่องเก่ามันนี่แหละหม่องเดิมนี่แหละพี่น้องสมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหาสารคามนะครับ มื้อนี้ผมคัดเรียก ลูกกบพี่น้อง คัดตัวละสองบาทออกมาไว้จะเลี้ยงเริ่มเลี้ยงพี่น้อง นี่ มันมีวิธีการเลี้ยงในลูกกบนะเริ่มเลี้ยงนะครับอันนี้ผมเริ่มเลี้ยงนี่พี่น้อง ตัวละสองบาทนะครับนี่ทอกันเบิดเลยเห็นปะ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พูดนะ ผมสิหัดเลี้ยงเดี๋ยวนี้ ต้องหันหัดขาย ตัวหมูขายก็มีเด้อพี่น้องเด้อตัวละบาท ตัวละบาทห้าสิบตังค์นะครับ ตัวละหนึ่งบาทตัวละบาทห้าสิบตังค์มันตัวละบาทห้าสิบตังค์ผมขายหนึ่งบาทที่เขานะครับพี่น้อง ใครจะได้ก็โทรมาเอาเด้อพี่น้อง มียั่งคือเขาหมูหมูขายก็มีอยู่คือเขานะครับ แต่ว่าผมสิพามาเบิ่งการเลี้ยงกบตัวละสองบาทนะครับนี่ วิธีการเลี้ยงก็บ่ยากกันเขาซื้อไปปั๊บมันก็ลงเลยนะครับลงในบ่อแบบนี้แหละ อันนี้บ่อผมเขียวยองๆได้พี่น้องนี่มันมันเป็นน้ำดินผมบนน้ำผม น้ำผมมันเป็นตะกอนนะพี่น้องมันก็ได้เขียวนะครับ ผมต้องเอา เตียงบ่อต้องเอาบ่อไปตากคันแล้วสุดนี้ก็จะไปตากได้นะครับนี่ นี่ตัวละสองบาทผมเริ่มเลี้ยงก็คัดออกนะครับ คัดตัวใหญ่ออกแล้วคัดตัวน้อยออกนะครับหมูเว้นผมไปเรียกไว้ใส่กระมังไว้คัดเป็นสามใส่นะครับ ใหญ่กลางเล็กนะครับใส่ใหญ่ก็ไปไว้อีกบ่องหนึ่ง ใส่กลางมาไว้นี้นี่ใส่กลางตัวละสองบาทนะครับแล้วก็ไล่เล็ก ใส่เล็กไว้ไว้น้ำมูตัวละบาทห้าสิบตังค์นะครับ นี่พี่น้องเริ่มเลี้ยงนะครับมื้อนี้ให้อาหารมื้อแรกนะเรียบร้อยไปแล้วบ่ให้หลายพี่น้อง เป็นบ่เขาสิจ่อยๆดอกเพราะว่าผมผมมื้อนี้ ผมอดอาหารอาหารเขาตั้งมื้อเช้านี้เด้ นะครับพอผมสิตักเรียกเขาก็เลยอดไว้ มีแต่ตัวบ่อ่องปองบ่อ่องแป้งคนใด นี่เลี้ยงอีกจักอาทิตย์หนึ่ง ก็สิให้อาหารกลางนะครับ ประมาณพันตัวนะพี่น้องนี่ตัวละสองบาทนะครับ ถ้าพี่น้องจะได้ผมก็สิจำหน้าที่เขาได้ผมบ่ยากนะครับเพราะลูกกบผมหลายนะครับ ถ้าจะได้ชุดนี้ก็โทรมาเอาก็ได้พี่น้องตัวละสองบาทสองบาทดมงามพี่น้อง นี่ ปุ่นนะ งามบ่พี่น้องครับปุ่นนะ ทอกันเบิดเลยนะครับเมาหมดเลยนี่พี่น้องเมาเลย นะครับนี่ ทอกันเบิดนะครับ แต่ก็สิน้อยก็กันนิดนิดนึงใหญ่ก็กันนิดนึงแต่ว่าดูแล้วมันสิเท่าเท่ากันนะครับ นี่ ตัวละสองบาท ก็ขายได้ที่เขาพี่น้องจะได้ก็โทรมาเอาก็ได้ชุดนี้ก็ได้พี่น้องตัวงามๆนะครับเรียกเรียบร้อยงามปะนังนะครับ ถ้าหมูใหญ่ก็มีหมูใหญ่ผมเดี๋ยวส่งเป็นกบเนื้อนะครับ กบเนื้อของก็มีแต่ว่าบ่หลายบ่ประมาณสัก สี่ห้าร้อยตัวนี่แหละมันเหลือมันขัดออกนะครับ มันเหลือตรงผู้นั้นตรงผู้นี้ เอาตัวใหญ่ไหมเนี่ยตัวสองบาทเห็นป่ะ ผมก็จัดให้จัดไปจัดมามันเหลือมันใหญ่ขึ้นเลยพี่น้องมันนะครับ ผมก็เริ่มเลี้ยงอีกตัวละสองบาทที่กันนะครับ กันโดดๆไปก็สิขึ้นราคาเป็นสามบาทเท่านั้นมันใหญ่นะครับ เดือนหนึ่งได้ขายได้เลยพี่น้อง นะครับ ก็จะได้ก็ก็จำหน่ายที่เก่านะครับผม เพราะว่าผมพอไว้แต่จำหน่ายนะครับ การเลี้ยงผมสิสิบ่เน้นบ่เน้นบ่เน้นปานใดการเลี้ยงนะครับผมสิเน้นจำหน่ายนะครับ ให้พี่น้องนะครับเรียบซี่นะครับ บางท่านก็โทรมา กบเลียดออก ทั้งปากทั้งดากนะทั้งปากทั้งดากทั้งก้นนะ เฮ็ดจังไหนพะเนาะผมก็บ่เคยพอนะครับเอฟซีทั้งพูน ทั้งเพื่อวังสามหมอ เดี๋ยวผมจะไปหาความรู้มาให้เราอยู่ที่มาตอบเราอยู่แก้ไขยังไงนะครับซอยกันพี่น้องผู้ใดหูจักเนี่ย กบมันเดือดดังออก ออกปากออกก้นนะพี่น้อง มันก็ตายนะครับผมพ่อแม่พันธุ์นะครับมันเป็นเป็นโรคอีหยังผมบ่หูจักนะครับ แต่ผู้ใดก็การผู้ใดหูจักก็แนะนำผมนี่เด้อพี่น้องแนะนำผ่านมารายการนี่ละ ที่ได้โทรไปแจ้งเรานะครับ จะตวนเรา ลงทุนมาหลายเดี๋ยวโอ้เสียดาย นะครับ นี่อันนี้ก็เอาไม้พี่น้องเบิ้งนี่ละ เริ่มสิเลี้ยงนะครับเริ่มขุนนะครับกบขุน แต่ว่าขันจากได้ก็ โทรมาทับมาเลยศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับอ่าผมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวหมูนี่เด้อว่าซั่นนะโทรมาเอาหมูตัวละสองบาทนั่นนะ ที่เอาหมดเด้อท่านมาเอาเลยเดือนเดียวได้ขายนะครับ เดือนเดียวสิบตัวรู้อะไรมันหมูนี่นะครับเมื่ออาหารย่างไรก็สิที่สอบนั่นตัว อาทิตย์ละสอบนะครับ โอ้กันอาทิตย์ละสอบบ่ไหวดอก เมื่อนั้นก็สามสอบเท่านั้น กันสี่สอบบ่ไหวมันเปียงนะครับมันสิกินหมดมันสิตัวใหญ่โพดนะครับ เมื่อสามสอบก็ใหญ่เลย อาทิตย์หนึ่งก็สิหมดสอบบ่ถึงบ่ถึงสอบนะครับ จะมัน สิบสามมื้อสิบสี่มื้อค่อยสิหมดนะครับสอบหนึ่ง เอาเอาเอาอาหารเล็ก อีกจัก เครื่องโลโอเครื่องกระสอบสิบโลนะครับ แต่ก็เอาอาหารใหญ่มาผสมเลยอาหารกลางมาผสมอีกจะเครื่องโลโอจักสิบสอบอีก มันก็เป็นหนึ่งสอบเป็นมั้งล่ะ บัดก็อาหารอันใหญ่อีกสองกระสอบใหญ่เลยนะครับจบเลยนะครับ เมื่อสามสอบได้ขาย อันนี้อันนี้โครงการของผมเลยเนี่ยเมื่อสามสอบผมขายเลยนะครับถ้าเบิ้งสิได้จักบาท แต่ว่าคิดว่าบ่โดน บ่พออาทิตย์เดือนได้ขายนี่ พี่น้องที่ทั่วมาเอานะเพราะว่ามันงามเลยพี่น้อง ปุ่นนะ งามตัวละสองบาทงามโพดนะครับ มันพอมันสิพอพันตัวบ่ผมว่ามันนับบ่ได้ ก็สิประมาณพันตัวนี่แหละคิดว่านะครับ บ่เกินนี้นะครับ นี่ นี่จะตัวงามนะครับ เอาพ่อเบิ้งพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่พี่น้องผมจะปลูกต้นตะไคร้ไว้สักก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ